วันนี้ชวนทำขนมไทยๆนะคะ ขนมแตงไทยในถ้วยตะไลค่ะ แล้วนำไปปั่นเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียด แป้งข้าวจ้าว50แป้งมัน100นวดจนแป้งจับกันเป็นก้อนดีแล้ว นวดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้น้ำแตงกวากะทิเกลือป่นที่เราไปปั่นมาเนี่ย ค่อยๆคลายแป้งออกค่ะ นึ่งถ้วยตะไลให้ร้อนก่อนเดี๋ยวค่อยมาหยอดค่ะ นึ่งไฟกลางๆค่ะ15นาที โรยหน้ามะพร้าวแล้วนึ่งต่อ 3-5 นาทีนะคะครบเวลาแล้วก็ปิดไฟยกลงมาพักให้เย็นค่ะ พักเขาไว้แบบนี้จนเย็นสนิทแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาออกจากถ้วยตะไลนะคะ ขนมเย็นสนิทดีแล้วนะคะ แกะชิมดูสักถ้วยหนึ่งค่ะ ใช้ปลายช้อนนี่แหละแคะที่จริงไม้ก็มีนะแต่เราวางแล้วเราลืมที่ ร่อนง่ายค่ะ ร่อนง่าย เนื้อจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ใสๆเหนียวหนึบค่ะ ใสๆนิ่มเหนียวเหนียว ชิมซะเลย อร่อยค่ะ อร่อยมาก รสชาติกำลังดีนะ ไม่หวานเยอะ ขนมแตงไทย ลองไปทำดูนะคะ ทำง่าย ทำง่ายๆเลย หัวกะทิ น้ำตาล เกลือป่น แตงไทย ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดแล้วก็มานวดกับแป้ง นวดสักพักเราก็ใช้น้ำกะทิน้ำแตงไทยที่เราปั่นนั่นแหละค่ะ ค่อยๆคลายแป้ง คลายจนเนื้อเนียนดีแล้วก็เทใส่ถุงบีบ สะดวกค่ะ ทำแบบนี้ง่าย สะดวกมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อขอบคุณทุกแชร์ด้วยนะคะ มีเพื่อนๆใจดีก็ช่วยกันแชร์ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ